เอาได้ปลาได้มั้งอะวันนี้ หยุดหลายวันลมเข้า โอ้ ไม่เยอะเนาะ โอ้ได้นิดเดียวเองนะ
ไปข้างนอกไม่มีตัวเลยอะ
มันตัวได้หลายๆอะนะ
ไม่รู้ตัวอะไร
กังเหรอ กังอ่ะกุ้งอ่ะ
กัง
อ๋อ ตัวอันกัง ได้ปลาซอยสองตัว ได้รักเข่งนะรวมๆเนาะ ปางไข่กับตัวเล็กๆไปวันนี้ ว้าตาล้อ <coughs> ไปวางแน่แต่คืน
กองหน้าบ้าน
ของหน้าบ้าน เลยไม่ออกไปวางหลังบ้านได้มั่งอ่ะ <laughs> เพื่อปลาแต่อยู่หลังบ้าน <laughs>
กองหน้ากองหน้าบ้านได้สักสิบกว่าโลได้
อย่า เออ โอ้ได้โอ้ยเชอรี่มากันได้โอ้ยเชล พบมุกบ้างไหม
ไม่ไม่
ไม่มีนะห้อยเชลนี่มุกไม่มีนะ
ไม่ชอบเลย
ตัวนี้สวยครับเพื่อนๆครับ ดูละโอ้โห เนื้อเยอะไหมอ่ะพันเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันจัง
เสื้อไม่กินเหรอ
ต้มให้กว่าไทยมันกินเลยไม่รู้กี่
เออ เนื้อ ต้องกินสดไหมอ่ะต่อต่อเนื้อหมากอ่ะ
น่าจะ ถ้าต้มเลยจะไม่ค่อยมีเนื้อ
อืม ว่าต้มทั้งเนื้อมันรีบ หอยครับหอยหอยหอยเชลล์หอยเชลล์ เห็นว่าเนื้อหวานครับหอยเชลล์ อืม
เนื้อเชือของหน้าบ้านไม่มีตัวเลย
สวยจริงๆนะหอยเชลล์ <laughs> หอยน้ำมันเครื่อง <laughs> หอยย่อน้ำมันเครื่อง เออ เป็นคลื่นเป็นลมวันนี้ปลาก็ไม่ค่อยมีเนาะ หมดแล้วเพื่อนๆวันนี้ได้หน่อยเดียวครับน้องเขย
วาง วางเป็นรอบได้สิบกว่าโล นั่นวางรอบมันถึงสองเจงด้วย
น้องเขยได้หน่อยเดียว เอ้ย เรือก็ ถึงเลยครึ่งทางแล้วครับเรือทำเอ่อเลยครึ่งทางแล้วก็จะเสร็จแล้ว ประมาณอีกสักครึ่งเดือนก่อน <laughs> อีกครึ่งเดือนก่อนต่อเสร็จ โอเคครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ